ซูเราะห์ที่ส่งเสริมให้อ่านหนึ่งให้อ่านเป็นซูเราะห์ที่ตรงกับสุนนะของรอซูล ให้อ่านอะไรให้อ่านซูเราะห์ที่ตรงกับสุนนะของรอซูลก่อนเช่นสมมติเราจะละหมาดสุนนะซุโบฮ์มีกี่รอกาตสุนนะก่อนซุโบฮ์สองรอซูลอ่านอะไร รอซูลอ่านละหมาดสุนนะก่อนซุโบฮ์นี่รอซูลละหมาดสั้นที่สุดเลยสุนนะก่อนซุโบฮ์ อ่านกุลยากับกุลฮุวัลลอฮ์อ้าวละหมาดสุนนะ หลังมะกอมอิบรอฮีมนี่มีรายงานรอซูลอ่านกุลยากับกุลฮุวัลลอฮ์ใช่ป่ะอันนี้แล้วก็อ่านพอละหมาดอีด รอซูลอ่านอะไร รอซูลอ่านซับบิฮิสในรอกอะห์แรกซับบิสมะร็อบบิกัลอาลาซูเราะห์อัลอาลาพอรอกอะห์ที่สองรอซูลอ่าน อัลกอชียะฮ์ฮัลอะตากะหะดีษุลกอชียะห์เราก็รักษารูปแบบการอ่านของรอซูลเอาไว้ก่อนเพราะละหมาดนี่เราทำเหมือนใคร เหมือนรอซูลงั้นต้นที่เราอ่านก็สมควรให้เหมือนกับใคร ให้เหมือนกับรอซูลก่อนอ้าวละหมาดวันศุกร์รอซูลอ่านบางทีรอซูลอ่านซายดะห์อ่านซูเราะห์อินซานอ่านซูเราะห์กอฟอ่านซูเราะห์มุรสลาตอะไรแบบเนี้ยอ๋อเรารู้ว่ารอซูลอ่านในแต่ละครั้งอ่านแบบนี้แบบนี้เราพยายามให้ตรงก่อน ถ้าเราอ่านต้นนี้แล้ว ก็เปิดโอกาสให้อ่านต้นอื่นได้ตามอัธยาศัย ใช่ไหมครับเปิดโอกาสให้อ่านได้ตามอัธยาศัยอ๋อวันนี้ เราอ่านต้นนี้วันต่อไปเราจะทวนกุรอานที่เราท่องมาก็อ่านตามสะดวกตามอัธยาศัยเลยแต่ถ้ามันมีระบุเอาไว้ก็สมควรที่จะรักษาให้ตรงตามรูปแบบของใครรูปแบบของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นวันมากับกุลยากับกุลฮุลลอฮ์กุลยากับกุลฮุลลอฮ์แบบนี้นะครับมันไม่ได้เป็นแบบนี้เสมอไปนะครับอยู่ที่ เขาเรียกว่าบริบทของเขา พอเราอ่านซูเราะห์เสร็จแล้วตรงซูเราะห์เนี่ยอุลามะไปอาศัยหะดีษของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่รอซูลบอกกับชายคนนั้นบอกซุมมักเราะมาตะยัสซะเราะมะกะมินัลกุรอานที่บังคับให้อ่านในแต่ละรอกอะห์คือซูเราะห์ฟาติฮะห์อย่างเดียวส่วนซูเราะห์เนี่ยมาตะยัสซะเราะมะกะสะดวกยังไงเอายังไงตามอัธยาศัยหรือจะไม่อ่านอย่างไร ยังใช้ได้เลยเพราะรอซูลบอกว่าละหมาดที่ใช้ไม่ได้คือละหมาดที่ไม่อ่านซูเราะห์ฟาติฮะห์ฉะนั้นถ้าเราอ่านซูเราะห์ฟาติฮะห์แล้วใช้ได้ยัง ใช้ได้แล้วลาศอลาตะลิมันลัมยักเราะบิฟาติฮะติลกิตาบละหมาดไปแล้วไม่มีซูเราะห์ฟาติฮะห์ละหมาดใช้ ไม่ได้ก็แสดงว่าไฟบังคับแต่ละรอกอะห์ต้องมีซูเราะห์ฟาติฮะห์ส่วนซูเราะห์นั้นไม่มี